เอา สิเกี่ยกันไปหยังน้อสองตัวนี่ เอา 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 คือเฮ็ดจั่งซั้น คือเฮ็ดจั่งซั้น นึกว่ามันสิเกี่ยกันไปไส บ่แม่นตัวนี้ เอา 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 คือเป็นแนวนั้นเนาะ เอา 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 มันบ่แม่นเกี่ยกันแล้ว มันบ่แม่นขี่กันแล้วเนี่ย เป็นจั่งซี้ <laughs> เอา เอา อายบ่ อายคนบ่ เอา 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 บ่อายแน่บ่ <laughs> ขี้เกียมครับ ขี้เกียม ภาษากลางคือจิ้งจกแหละครับ ภาษาอีสานเอิ้นว่าขี้เกียมเนาะ มันผสมพันธุ์กัน เอา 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 ไปไส ไปไส ไปไสก็สินำวะ เอา เอา โอ้ ปานอ้ายกับน้อง เกี่ยกันไปหาเล่น น้องเกี่ยอ้ายไปเล่นวัด กัดคอเลย ซาดิสแต่ว่า คาบคอฟัดเลย เอา กอดแล้ว กอดแล้ว เอา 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 น้ำสอง <laughs> เอา มีฮอดน้ำสองวะเนี่ย โอ้ย อย่าว่าผมจังไรเด้อ <laughs> อันนี้ถ่ายมาให้เบิ่งเป็นสัตว์ซื่อๆ มันก็เป็นธรรมชาติล่ะวะ เลี้ยงธรรมชาติ โอ้ หันใจแวบๆ เว้ย ก็สิตัวผู้แล้วเทิงๆ น้ำสองแล้ว เอา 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 ถึงกับขาอ่อนเลย ตัวแม่ ตัวขาวๆ เบิ่งใกล้ๆ ก็คือจั่งลุงอันนั้นเด้อ <laughs> บ่เว้าดอกว่า บ่ดี เอา บ่พอแล้วล่ะวะ โอ้ ล่าสุด มาเบิ่งขี้เกียมเซิงกัน เอา แฟลชเบิด เอา เอา พอ พอ พอแล้ว เบิดแล้ว เบิดไฟแล้ว